สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดินสายมูค่ะเดินสายมูวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะพร้อมกับเรื่องราวที่สายมูเตลูห้ามพลาดนะคะที่จะนำมาบอกต่อมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมแบบนี้เลยอย่างวันนี้ค่ะหากว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ติดขัดทำอะไรก็ไม่ดีเลยวันนี้เลยจะพาคุณผู้ฟังไปแก้กรรมขอขมากรรมเสริมดวงเสริมสิริมงคลด้วยกสิณไฟที่วัดแก้วฟ้าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ คุณผู้ฟังคะในความเชื่อของผู้ที่มีความศรัทธาหรือว่ามีความเชื่อในเรื่องราวของเจ้ากรรมนายเวรก็จะมีการดำเนินพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำบุญปล่อยสัตว์แก้กรรมต่างๆนะคะเพื่อที่จะหวังว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเมตตาลดหย่อนความอาฆาตพยาบาทลงรวมถึงการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าเทพพยดาต่างๆเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นมีความราบรื่นทางนี้ในการขอขมากรรมนั้นนะคะก็ยังมีการเชื่อกันด้วยค่ะว่าการที่บุคคลทำการสวดมนต์กล่าวคำขอขมาก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยเสริมหรือว่าลดหย่อนต่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยการแสดงความตั้งใจในการปฏิบัติได้วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับการขอขมากรรมที่น่าสนใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เพื่อความสุขสงบแล้วก็ปฏิบัติกันได้ตามความเหมาะสมค่ะซึ่งนอกเหนือจากการสวดมนต์ขอขมากรรมแล้วค่ะกระแสความนิยมในปัจจุบันหลายๆคนที่พูดถึงกันอยู่บ่อยๆเลยก็จะเป็นพิธีกรรมนะคะเรื่องของการแก้กรรมขอขมากรรมโดยการใช้กสิณไฟค่ะว่ากันว่านักการเมืองบุคคลที่มีชื่อเสียงจำนวนไม่น้อยเลยก็เดินทางไปทำพิธีกรรมที่อารามแห่งนี้นั่นก็คือที่วัดแก้วฟ้าย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ สำหรับวัดแก้วฟ้านะคะเป็นชื่อตามข้อมูลประวัติศาสตร์ของวัดนี้ที่บันทึกเอาไว้ว่าเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อปีพ.ศ. 2091 ซึ่งครั้งนั้นค่ะได้กล่าวถึงสมเด็จพระยอดฟ้าหรือพระเจ้าแก้วฟ้าเมื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคตกระทันหันค่ะในปีพ.ศ. 2077 พระราชโอรสองค์โตก็คือสมเด็จพระยอดฟ้าหรือพระเจ้าแก้วฟ้าค่ะได้ขึ้นของราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาต่อจากสมเด็จพระชัยราชาธิราชซึ่งขณะนั้นนะคะพระองค์ก็ยังคงมีพระชนมายุเพียงแค่ 11 พรรษาเท่านั้นเมื่อครองราชย์ได้ประมาณ 1 ปีค่ะก็ถูกขุนวรวงศาธิราชปลงพระชน เมื่อปลงพระชนสมเด็จพระยอดฟ้าแล้ว ขุนวรวงศาธิราชได้ขึ้นของราชแทน ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ต่อมาขุนวรวงศาธิราชก็ได้ถูกขุนพิเรนทรเทพ จับได้แล้วก็ประหารชีวิต พร้อมกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ เมื่อปราบปรามกลุ่มขุนวรวงศาธิราชได้แล้วสิ้น ขุนพิเรนทรเทพค่ะ จึงได้กราบบังคมทูลเชิญพระเทียนราชา ขึ้นของราชในปีพ.ศ. 2048 ถึง 2091 เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แล้วทรงโปรดให้จัดสร้างพระอุโบสถวัดแก้วฟ้า เพื่อทรงอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ให้สมเด็จพระยอดฟ้าหรือว่าพระเจ้าแก้วฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับพิธีกรรมนะคะในการแก้กรรมผ่านการทำพิธีกสิณไฟนั้น พระโสพลรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม ได้กล่าวถึงการทำพิธีดังกล่าวไว้นะคะว่า พิธีเพ่งพลังกสิณไฟกรรมฐานที่มีฤทธิ์และได้ผลเร็ว ตัดวิบากกรรม เร่งบุญเพิ่มบารมี แก้กรรมร้ายให้กลายเป็นดี เปิดดวงรับโชครับทรัพย์ค่ะ พิธีตัดกรรมโดยการเพ่งกสิณไฟนะคะ เป็นพิธีที่นำมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือ พุทธศาสนิกชนที่ต้องการตัดกรรมใด ๆ ที่ตามติดตัวมา ตัดกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตและเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม หรือท่านที่มีคดีความที่ต้องการให้ได้ผลในเวลาที่รวดเร็วขึ้น โดยการเพ่งกสิณไฟนั้นค่ะ จะผ่านการภาวนาของคณะสงฆ์ที่นำการภาวนาโดยพระโสพลรัตนาภรณ์ลำดับการทำพิธีนั้นค่ะ จะเริ่มตั้งแต่จากการจุดบูชาธูปเทียน และมีกระดาษเตรียมไว้2ใบ ซึ่งเป็นใบตัดกรรม แล้วก็ใบขอขมากรรมค่ะ อีกทั้งยังเป็นกระดาษใบเสริมดวงนะคะ ให้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีได้เขียนชื่อ นามสกุล พร้อมกับน้ำมันพืช1ขวด และเคล็ดลับสำหรับการเร่งให้เสริมดวงให้ดีขึ้น เร่งได้ทรัพย์สิน เสริมสุขภาพการงาน ก็ให้เสริมเหล้า1ขวดค่ะ เป็นการทำพิธีแบบเร่งด่วน พร้อมด้วยบูชาพานเสริมดวง โดยหลังจากทำพิธีขอขมากรรมตัดกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำพิธีการเสริมดวงต่อตามลำดับพิธีค่ะ เมื่อบูชาของสำหรับทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่ในการประกอบพิธีก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์จะมีถังใบใหญ่สำหรับใส่ใบตัดกรรม เทน้ำมันและเหล้าก่อนจะทำการจุดไฟเพื่อประกอบพิธี ในส่วนของการตัดกรรมด้วยกสิณไฟค่ะ จะใช้เวลาทำพิธีประมาณ1ชั่วโมง ส่วนการทำพิธีเสริมดวงค่ะ จะประกอบพิธีกันในอุโบสถของวัด ใช้เวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะสำหรับท่านพุทธศาสนิกชนหรือว่าสายมูท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเข้าร่วมพิธีตัดกรรม หรือว่าเรียนกสิณไฟหรือเตโชกสิณนะคะ ทุกวัน 4 เวลาด้วยกันค่ะ ได้แก่เวลา 9:30 น. บ่ายโมงครึ่ง ทุ่มครึ่ง แล้วก็เวลาเที่ยงคืน ส่วนการเสริมดวงนั้นค่ะ จะทำพิธีเฉพาะในช่วงวันพระช่วงค่ำแล้วก็วันอาทิตย์ตอนบ่ายเท่านั้น นอกจากการทำพิธีตัดกรรมแก้กรรมด้วยกสิณไฟแล้วค่ะ ภายในวัดแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีโบราณสถาน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรกันอีกด้วย เริ่มต้นจากอุโบสถเก่าวัดแก้วฟ้านะคะ ที่เป็นทรงโรง มุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยดินเผาไม่เคลือบสี ตรงกลางจะมีเทพพนมค่ะ ชายคามีเทพพนมอุดปลายอาคาร เครื่องก่อฝาผนังหุ้มกลอง ก่ออิฐดอกไก่ ส่วนด้านหน้าของตัวพระอุโบสถค่ะ เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปทรงเครื่อง และรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสวัดแก้วฟ้า ภายในเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปเก่าแก่คู่กับวัดแก้วฟ้า ไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากราบไหว้ขอพรเรื่องของการงาน การเงินกันด้วยความศรัทธาค่ะ ด้านหน้าของพระอุโบสถจะมี2ประตูค่ะ ด้านหลังปิดทึบ ด้านข้างมีหน้าต่างด้านละ4ช่อง พร้อมกับซุ้มหน้าต่างลวดลายปูนปั้น ฐานอุโบสถแอ่นโค้งแบบเรือสำเภา กำแพงแก้วเป็นกำแพงบัวหลังเจียดเสา ประตูเป็นเสาหัวเม็ดทรงมัน อยู่ทางทิศเหนือและก็ทิศใต้ด้านละ1ช่อง จัดว่าเป็นโบสถ์มหาอุดค่ะ ใบเสมาทำมาจากศิลาทรายสีแดง มีลวดลายจำหลักอยู่ซุ้มทรงกูบช้าง ล้อมรอบอุโบสถทั้งหมด8ซุ้ม มุมกำแพงแก้วด้านนอกทั้ง4มุมค่ะ ก็จะมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 และด้วยความที่อุโบสถหลังเก่ามีอายุยาวนานมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ทางวัดก็เลยได้สร้างอุโบสถแห่งใหม่ขึ้นมา ภายในเป็นที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศให้ผู้ที่ศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วย ถัดมาที่องค์พระเจดีย์บรรจุพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 40 องค์ใหญ่อีก1องค์ ตั้งอยู่หลังอุโบสถนอกกำแพงแก้ว ซึ่งเจดีย์ลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นประเพณีที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา แล้วก็ยาวนานมาจนถึงรัตนโกสินทร์เลย อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของทางวัดค่ะ สายมูท่านไหนเมื่อมาที่วัดแก้วฟ้าแล้ว ต้องห้ามพลาดที่จะเข้ามากราบบูชาขอพรหลวงปู่อิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านละแวกนี้ให้ความเคารพและศรัทธากันเป็นอย่างมาก เมื่อกราบไหว้ขอพรหลวงปู่อินเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเดินไปยังศาลเจ้าแม่กวนอิมที่ตั้งอยู่ข้างกัน เพื่อกราบไหว้ขอพรได้อีกด้วยสำหรับวัดแก้วฟ้านะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดใกล้กรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สายมูทุกท่านควรไปเยือนกันนะคะ หากว่าเสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวช่วงปีใหม่นี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ไปไหน ไม่อยากไปรถติดไม่อยากไปแออัดกับใครนะคะ ก็สามารถลองแวะไปเที่ยวกันได้ที่วัดแก้วฟ้าไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่กันนะคะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ